อยากได้ใช่ไหมจัดไปมันเกิดขึ้นจริงแล้ว มันรอแค่อะไรรู้ปะมันรอแค่ time relation ที่มันจะเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริง และหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากได้โดยเฉพาะผู้ติดตามจะ 60,000 แล้ว ก็สร้างขึ้นมาก่อนแล้วคุณเข้าใจปะ สร้างมาตั้งแต่ชอบฟังครูขอบคุณเลยครับ ใครที่ดูตั้งแรกคุณจะเห็นว่าผมพูดออกมาชัดเจนเลย กล้าเก่งแบบครูแล้วจัดไปน้องต้าสวัสดีครับมาช่วงพีคพอดียินดีครับผมพี่มอลลี่ แต่ก่อนผมพูดติดตามไม่กี่หมื่น ผมสั่งและสร้างออกไปเลยสวัสดีครับพี่วูดดี้ว่าผมอยากได้ผู้ติดตามเท่านี้เท่านี้มา แล้วมันเป็นความจริงตั้งหลายอย่างเลยทุกคนแล้วมันเกินด้วยสิ่งที่ยืนพูดอยู่ตรงนี้มันเกินสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้เยอะมาก สวัสดีครับพี่ส้ม และไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ไม่ได้คิดว่าจะมามีแบรนด์สบู่ไม่ได้คิดว่าจะมีนั่งสอนลูกศิษย์ทุกคนทั่วโลกแบบนี้มันมาไกลจริงๆขอบคุณลูกโป่งจากพี่วูดดี้หลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ตามมาน้อยแอดมินผม บ้านมือนี้คือรอเกมแต่ข้างลุงเหมือนอาจารย์วดีเลยขอบคุณหลายๆครับเนี่ยนะครับสวัสดีครับพี่ดาวใช่ครูเป้าหมายชัดใช่ครับ สั่งออกไปเลยว่าเราอยากได้อะไรขอบคุณพี่วูดดี้มากๆเลยนะครับ แล้วทุกอย่างมันจะก่อร่างสร้างตัว ผู้ติดตามใน TikTok ยอดวิวการที่คุณพัฒนาตัวเองการที่คุณพูดเก่งการที่อะไรก็ได้ที่คุณต้องการย้ำนะว่าแคปบอท่านอีกแล้วแน่นะ ย้ำนะว่าสวัสดีครับพี่นะมันต้องเป็นเรื่องบวกเท่านั้นและเรื่องดี จักรวาลไม่ตัดสินไม่ปฏิเสธเมื่อคุณขอเรื่องลบๆคุณคิดถึงเรื่องลบๆถ้าแต่ฟังมาครับแฟนเทได้หลายขอคุณได้หลายครับคุณก็จะได้เช่นนั้นเส้นเดียวกัน ไม่ปฏิเสธ จักรวาลเอาไปเลยอยากได้ยังเอาไปเลย สวัสดีครับผู้ดีสวัสดีฮะอาจารย์บัณฑิตมาเองวันนี้ใช่ครับอาจารย์บัณฑิตมาเอง อาจารย์บัณฑิตก็ไลฟ์คุยดีก็ไลฟ์ป้าสุดยอดอีหลีนะฮะ อาจารย์บัณฑิตเห็นตกใจเฮ้ยทำไมใครเหมือนอาจารย์บัณฑิตจังเลย <laughs> คิดสิ่งไหนใช่คิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นครับนี่คือกฎวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่ไสยศาสตร์อะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ นะฮะบอกเลยวันนี้คีย์โคตรแพงถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าใจนะค่อยๆเรียนรู้ไปมาฟังเรื่อยๆทุกคนจะได้ซึมซับ แล้วจะเก็บเอาไปใช้เองและจะเข้าใจนะฮะเดินต่อครูแล้วตอนนี้ใกล้เท่าครูแล้วน้องต้าแซงไปเลยเยี่ยมได้ความรู้ค่ะเยี่ยมเลยครับปุ่นนะ <laughs> โอเคนะทุกคนเก็ตปะเก็ตปะคีย์แพง สุดยอดอีหลีนะฮะเยี่ยมครับพี่หน่อยนะครับอ่ะ พิมพ์มานะฮะพิมพ์มานาทีทองคำขออนุญาตนั่งสวัสดีค่ะครูสวัสดีฮะผมสวัสดีทุกคนนะฮะนาทีทองคำหนึ่งนาที คีย์แพงใช่ ชอบค่ะขอบคุณที่หลายครับสวัสดีเราบอกขออนุญาตกินน้ำหนึ่งทุกคนอ่ะให้นาทีทองคำ ขอร่วมอาจารย์เลยมันร่วมได้ไหมพี่ศรีมันร่วมไม่ได้ มันไม่เห็นช่องอาจารย์หรือว่าไม่ได้เป็นเพื่อนเหรอ ไม่เห็น อาจารย์บัณฑิตนะช่องเนี้ย นาทีทองคำนาทีทองคำ1 นาทีทุกคน เยี่ยมเลยสวัสดีครับพี่เมนี่นะฮะสวัสดีครับพี่ครูนินชุมพรสวัสดีครับพี่รักนะฮะ ตามแล้วนะคะเยี่ยมเลยนาทีทองคำทุกคน มันน่าจะเพิ่มอาจารย์บัณฑิตไม่ได้ถ้าอาจารย์บัณฑิตไลฟ์นี้น่าจะได้อยู่ พิมพ์ต่อมานะฮะ โอเคไม่เป็นไร ครูบอกที่นี่สร้างผู้ติดตามหน่อยค่ะได้เลยฮะ โอเคเหลืออีก20 วินาที กินน้ำไปหนึ่ง ทักทายคนใหม่ทุกคนด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ทักพิมพ์ชื่อเล่นมา เนี่ยไปใส่มาไม่ได้ดูหลายวันเลยวาซัน ไม่เป็นไรครับ เหลืออีก5 วินาที แม่มาดามรับกับ <laughs> สวัสดีครับพี่ตุ๊กตา จ้าเรียนฟรีคีแพงทุกวัน นั่งกินน้ำไปหนึ่ง หมดเวลา พิมพ์มาหมดเวลาพร้อมพิมพ์พร้อมมา พิมพ์พร้อมมา รับกลับบ้านกันเอานะทุกคน พิมพ์พร้อมมา พิมพ์พร้อมมา สวัสดีครับสุดยอดพี่แดงนะฮะสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีพี่หนิงโคราช ใครที่ผมยังไม่ได้ทักทายก็พิมพ์มาใหม่แล้วกันเนาะเมื่อกี้ไม่เห็นคอมเมนต์นะครับเยี่ยมมากๆเลยทุกคน เยี่ยมนะครับข้อจอข้อใจแชร์ออกไปด้วยนะเริ่มข้อ2ยิ่งคีแพงเอ้าอีหยังล่ะนี่ มกออีหยังล่ะ <laughs> ไลฟ์ไม่ก่อพร้อมครูหนิงบอกนะฮะจัดไป โอเคขึ้นสไลด์ข้อที่2ใช่ละ ข้อที่2คืออะไร การให้แบบเหลือเฟือ giving จักรวาลพร้อมให้พลังงานคุณขออะไรจักรวาลให้หมดแคปจอนะฮะ วันนี้ถ้าคุณขออะไรสวัสดีครับในค้างอ๋อพี่เอในค้างค่าตั้งกล้องเนี่ยเด้อโอเคครับพี่สีได้ครับ อยากได้อะไรทักมานะทุกคน ลูกครูรู้ไหมตอนนี้ลูกศิษย์อะไรนี่กำลังตามพูดติดโอ้สุดยอดครับแม่จัดไปครับให้แบบหน้าตักชาต่างๆครูไปก่อนนะจ๊ะโอเคครับน้องป้อมครับผมโอเค อย่างที่บอกนะ พลังงานจักรวาลยิ่งคุณให้ ยิ่งได้รับ อย่าติดกับดักสวัสดีครับคนใหม่อย่าติดกับดักความคิดของตัวเอง ให้เลยไม่ต้องห่วงปวดท้องปวดท้องอ๋อโอเคครับผมรักษาตัวเองเด้อ น้องป๊อป ให้แบบไม่ต้องห่วง โอเคน้องตา ให้แบบไม่ต้องกักเหมือนผมทำให้ดูเนี่ย วันนี้บอกเลยสูตรสบู่เขาไม่มีใครมาบอกกันหรอกว่าใส่อะไรบ้างเจ้าของแบรนด์เขาไม่มาบอกกัน ยังครับพี่หน่อยผลิตได้เรื่อยๆแต่ผลิตตอนนี้ยังได้ไม่เยอะ สวัสดีครับพี่เอสมาแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยสบายอ๋อโอเคไม่เป็นไรครับพี่เอสดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อขอแชร์แล้วจ้าขอพูดเลยนะครับพลังงานจักรวาลใช่ สวัสดีครับพี่สมบัติมันมีแต่ความคิดมนุษย์นั่นแหละที่บอกว่า อย่าให้คนหลายเจ้าสิเบิร์ดน่ะ ยิ่งให้ยิ่งเบิด This is bird <laughs> สวัสดีครับพี่เบส สวัสดีครับพี่เล็กยิ่งให้ยิ่งได้ มันไม่มีหมดพลังงานบอกโอเคอยากได้สุขภาพดีใช่ไหม ให้เราเลย ขอจนนี้เราขอบคุณครับจักรวาลบอกอยากได้เชื้อโรคร้ายใช่ไหมให้คุณก็ได้แบบนั้น แต่อย่างที่ผมบอกว่ามันมี time dilation การที่จะได้สุขภาพดีหรือสิ่งที่ไม่ดีthis is bird วสันนะฮะยิ่งให้ยิ่งได้มันกำลังมาหาเราไม่ใช่คุณบอกว่าเฮ้ย ติดโควิด พูดถึงโควิดพูดถึงลบๆสวัสดีค่ะแอดมินสายไหมมาแล้วฟังไปเด้อถาเปื่อยโอเค พูดปั๊บแล้วคุณจะเป็นแบบนั้นเลยมันไม่ใช่ ขอตัวโอเคครับพี่ แต่เมื่อไหร่ ฟังดีๆสวัสดีครับเจ๊ไฟแต่เมื่อไหร่ที่คุณคิดซ้ำๆ คิดแล้วคิดอีก คิดบ่อยๆคิดมันทุกวันถึงแม้เรื่องราวจะผ่านมา5ปี10ปีแต่คุณยังคิดถึงมันโอเคจักรวาลบอกเอาไปเลย ให้ ก็คุณพูดถึงทั้งวันนะแม่ จักรวาลไม่ปฏิเสธก็ส่งไปเลย ตอนแรกถ้าคุณคิดครั้งเดียวแล้วปล่อยสวัสดีครับพี่แพมแล้วมันไม่เกิดขึ้นหรอก เหมือนอะไรผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับไม่ได้ขึ้นสไลด์ ความคิดลบโอเคขอตัวครับผมความคิดลบสวัสดีครับพี่สาวจักรวาลคิดว่าชอบใช่ความคิดลบเหมือนคุณกำลังอะไรอ่ะ เข็นรถลงภูเขาคุณคิดภาพตามนะเข็นรถลงภูเขาตอนแรกๆถ้าคุณคิดถ้าคุณสวัสดีครับพี่ฟ้าเริ่มเข็นลง แล้วคุณไปหยุด คุณคิดว่ามันพอหยุดได้ปะ พิมพ์มาหน่อย นี่คีย์แพงเอาดีดว่าดัง <laughs> คุณคิดว่าคุณหยุดรถได้ปะตอนนี้ให้เหนื่อยอะไรครับคุณสุดยอดเลยน้องต้าเยี่ยม มันหยุดได้ สวัสดีครับพี่นิด มันยังมีสิทธิ์หยุดรถได้ เมื่อคุณผลักรถลงจากภูเขาอะ หรือลงโนนภาษาอีสานลงโนนลงเนิน ทางคล้อย มันยังมีสิทธิ์หยุดรถได้ ใช่ครับ ทีนี้คุณฟังดีๆเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยรถลงมา จากที่สูง คุณลองไปหยุดมันดูดิ คุณหยุดได้ปะ ใช่ครับพี่ชนะ ลงโนนวาสั้นนะฮะ สวัสดีครับพี่จอมครับผม แม่นครับ พอรถมันลงมาจากที่สูงลงมาถึงที่ข้างล่างเนี่ยมาด้วยความเร็ว คุณคิดว่าคุณจะหยุดรถได้ปะ มันบ่มีทางหรอกครับไปหยุดเบิ่งติล่ะถ้าเจ้าบ่ตาย <laughs> มาหยุดตีคอยสิส้นให้เบิ่งเอาหินหนุนเกิดอะไรแล้วครับมันเร็วแล้ว มันวึบมาแล้วมันหยุดไม่ได้คีย์คืออะไรรู้ปะประเด็นคือเงี้ย ความคิดของคุณที่เริ่มคิดลบ ลงโน่นลงโน่นคีย์แพงสุดความคิดของคุณที่คุณเริ่มคิดลบลบแม่ปุ๋ยหยุดไม่ได้ใช่ไหม หยุดไม่ได้ ตอนแรกๆที่คุณเริ่มคิดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ตัวคิดลบแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดก่อนมันพอหยุดได้ พอรู้ตัวแต่เมื่อไหร่คุณคิดซ้ำๆมันหยุดไม่ได้แล้ว สวัสดีครับพี่หนุ่ยใช่ไหมดีๆคุณฟังดีๆนี่คือคีย์แพง คิดบ่อยๆคิดซ้ำๆมันหยุดไม่ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วมันคิดทุกวัน มันยาวเลยครับมันหยุดไม่ได้ คิดไปคิดมาเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง โอ้โหน้องตายอดเยี่ยมมากเลย คิดเป็นนางฟ้าแล้วเยี่ยม นี่คือคีย์แพงคุณจงรู้ตัวเลยคุณคิดลบปั๊บคุณรีบหยุด ไม่เช่นนั้นนะคุณจะยาว เช่นอะไรคิดลบเอ้า เช่นแบบว่าอยากออกจากบ้านคิดซ้ำมันหยุดไม่ได้อะ เช่นออกจากบ้าน คิดว่านะ เฮ้ยคิดว่าขโมยจะมาหยุดเอ้ยจะมาลักของหรือเปล่าเนี่ยลักของภาษาอีสานดูภาพค้างไม่ได้แต่ฟังเสียงได้เลยครับพี่เอ๋ไม่เป็นไรพี่แพงมากใช่ คิดว่าขโมยจะมาขึ้นบ้านตอนแรกคิดนะไม่มั่นใจไม่อยู่บ้าน 2-3 วัน คิดไปคิดมาจริงหรือเปล่าวะ พอไปเที่ยวก็คิดอีกวันหนึ่งจริงหรือเปล่าวะ คิดไปคิดมาขโมยมาขึ้นบ้านจริงๆฮะ คนส่วนใหญ่เป็นแบบเนี้ยสวัสดีครับพี่เอ คุณเคยคิดปะคิดกังวลมันก็ได้ความกังวล พูดถึงหนี้มันก็ได้หนี้สิครับ พูดถึงความรวยสุขภาพดีมันก็ได้ความรวยมันก็สุขภาพดีสวัสดีครับพี่นิชา พูดถึงผู้ติดตามเยอะทุกวันพูดถึงการพัฒนาคลิปทุกวันพูดถึงเนี่ยทุกคนมาดูผมเนี่ยมาดูรับพลังงานดีๆคุณเคยคิดปะ มีไลฟ์ไหนที่คุณมาดูผมแล้วเศร้าเหงาใจหดหู่มันไม่มี นั่นแหละเขาเรียกว่าพลังงานการให้ของจักรวาล คุณมาดูผมคุณเสพผมคุณได้พลังงานดีๆกลับไปนั่นแหละจักรวาลให้คุณเอาไปเลยพลังงานจากครูอินดี้คุณเอาไปสร้างต่อเห็นไหม แล้วคุณปังแล้วคุณปังนี่แม่ปุ้ยพี่เคบิดน้องต้านี่เห็นไหมแล้วก็อีกหลายคนเนี่ยพี่สีเนี่ย แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องของกฎจักรวาลคุณจะเรียกว่าอะไรเอา คิดผู้ติดตาม 50,000 เยี่ยมเลยครับครูพึ่ง ใช่พลังงานดีจริง สิ่งเหล่านี้เป็นวิทยาศาสตร์ทุกคนแล้วผมขึ้นสไลด์นี้ให้ดูวันนี้แม่ปุ้ยตื่นเต้นมากๆเนี่ยครับแม่สุดยอดอีหลี เนี่ยฮะ และจะบอกเลยนะครับว่าการที่เรา อยู่ห่างไกลคนคิดลบใช่ครับขอบคุณสติกเกอร์หนึ่งอันจากพี่ทัศนีนะฮะ Inspire Action Get in the vortex and then อันนี้ข้อมูลมันลึกมาก จะอธิบายสั้นๆนะทุกคนมารับพลังงานบวก คุณรู้ป่ะผมเอามานี่มาจากไหนเอามาจากคลิปอาจารย์มันดีดแหมแคปมาแหม ใช่ครูฟังแล้วพลังใจเยอะขึ้นใช่ครับขอบคุณพี่ดาวันคุยเดียลมดีคีแพงแมนครับขอบคุณหลายครับคุณคิดดู วันนี้คลิปพญาว่านหางจงอางพี่ปูได้ 30K ว้าวสุดยอดครับพี่ปูนะสุดยอด ผมบอกเลย ถ้าอยากให้ ถ้าอยากให้ จักรวาลส่งพลังงานมาให้เรา พลัง จากจักรวาลให้เราไม่เหลือเฟืออยู่แล้ว เราต้องใช้คานงัดเราต้องเปลี่ยนโลกเราต้องใช้พลังทวี คืออะไรบางกุหลาบกุหลาบสำหรับคนเก่งจังขอบคุณครับเนี่ยคืออะไรเลเวลเลตนี่คือตัวคนเนี่ยคือตัวคน นี่คือเลเวลเลตนี่คือคานงัดเป็นไปได้ไหมตัวคนแค่นี้มันจะยกหินได้ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวเรามันจะยกหินได้ใช่เลเวลเลต ใช่ค่ะคลิปอาจารย์มาดีแต่ละแต่ใช่ครับผมมีมันลี แต่เมื่อไหร่ที่เราใช้เลเวลเลตหรือเขาเรียกว่า คานงัด สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ยู2มาแล้วขอบคุณหลายๆครับแรงบันดาลใจใช่ เราจะสามารถยกสิ่งหนักๆได้คืออะไร เลเวลเลตพลังทวีคืออะไรรู้ปะ ก็นี่ไงเฮ็ดดูให้เบิ้งนี่แหมคุณเก็ตไหมเนี่ยโอ้ยขี้แพง ไลฟ์สด ออกหน้ากล้อง ทำคลิปวิดีโอ ลงไปในสื่อโซเชียลแล้วตอนนี้มันต้องเป็น TikTok เท่านั้น นี่คือ leverage พลังงานทวี จากคลิปนี้ขณะเขาเรียนอยู่มี TikTok เตือนติดตามและถูกใจว้าวขอบคุณครับผมคลิปสอนผมเริ่มขึ้นหลัก 2,000 แล้วครับเพิ่งเปลี่ยนแนวทาง2วันครับคุณเยี่ยมเลยครับจะเข้าใจก็ไม่ได้ผลไม่เป็นไรครับพี่เอ ใช่พลังทวีคูณ คุณต้องใช้พลังทวีคูณในยุคนี้เท่านั้นถ้าคุณไปเหนื่อยๆในโลกออฟไลน์มันจะตาย ครูอิดดี้มาถึงวันนี้ใช้พลังทวีคูณใช้ leverage คานงัด ที่มันจะเปลี่ยนโลกได้สวัสดีครับพี่เจ เปลี่ยนโลกไม่ได้ถ้าไม่มีพลังทวี พลังทวีก็เนี่ย TikTok นี่ไง สวัสดีครับพี่ชนานาพลังทวีคูณใช่ครับแม่คุณดูไหมเนี่ยคุณเห็น โคตรคีแพงผมบอกเลยใครไม่ได้มาวันนี้โคตรเสียดายพลังล้นๆใช่ บางครั้งเขาดูไลฟ์สดย้อนหลังมันมีปัญหามันก็โหลดไปลงแพลตฟอร์มอื่นไม่ได้บางครั้งสวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีครับพี่แสนครับ มาฟังครูเหมือนได้ชาร์จแบตเลยค่ะจัดไปครับพี่ดาวันนะครับมาชาร์จแบตบ่อยๆนะสวัสดีครับพี่แดง เห็นไหมโอ้อยากไลฟ์ตื่นเต้นจัดไปครับ อย่าดูถูกสิ่งที่เราทำนะเพราะว่าเราเนี่ยเรากำลังไลฟ์เนี่ยเขาเรียกว่าคานงัด leverage มันสามารถเปลี่ยนโลกได้และมันเปลี่ยนทุกคนที่ดูผมได้เนี่ย และนี่คือคานงัดของจริงที่อยู่ในโลกยุคนี้ทุกคน ใช่ และอยากได้อะไรล่ะจักรวาลบอกเอาไปเลยผู้ติดตามครูอีดี้ใช้พลังทวีใช้คานงัดแล้วใช่ไหมใช่พี่ต้นยอดเยี่ยมมาก เมื่อครูอีดี้ใช้คานงัด ช่วยเหลือคน จักรวาลบอกโอเคเอาไปเลยผู้ติดตาม 50,000 เอาไปเลยยอดวิวหลักแสน เอาไปเลยรายได้ คุณช่วยเหลือคน คุณเอาไปเลย เราต้องคิดแบบไหนคืออะไรครับเราต้องคิดแบบไหนพี่ดาวันคืออะไรเนาะ ถามมาใหม่นะฮะ เห็นไหม ถ้าคุณมัวแต่อาย ถ้าคุณมัวแต่กลัวโอ๊ยบ่อยากออกหน้ากล้องบ่อยากไลฟ์สดบ่อยากเฮ็ดคลิป จักรวาลเขาส่งผู้ติดตามมาให้คุณแล้วแต่คุณไม่ได้ใช้คานงัด ไม่ได้ทำตัวเองให้สมกับฐานะที่จะได้รับรางวัลนั้นแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ไหม มันไม่ได้ มันบ่ได้ครับพี่น้อง ลงจากห้องเจเจก็มาขอตัวมาคุยดีขอบคุณครับพี่ปุ้นนะ มันไม่ได้ ถ้าคุณอยากได้ผู้ติดตาม คุณต้องใช้พลังทวีทุกวันและคุณต้องทำบ่อยๆทำซ้ำๆและทำตัวเองให้เป็นคนที่สมบทบาท เพราะเวลา จักรวาลส่งพลังงานมาให้คุณใช่ค่ะ คุณไม่ทำตัวเองให้มันสมบทบาทคุณไม่ทำตัวเองให้เป็นแบบ พร้อมที่จะรับสิ่งนั้นน่ะมันก็เลยไม่ได้ไง แล้วคุณคิดดูมะคุณฟังดีๆนะใน TikTok เนี่ย คนติดตามคนเยอะๆเขาจะมาติดตามคุณเพราะอะไร ต้องทำให้ตัวเองสมใช่ครับพี่สุดยอดทำให้เยอะๆคนใน TikTok คนเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะตอนนี้กำลังพยายามทำคลิปให้ดีเผื่อลบคลิปซ้ำเอ้าไม่ต้องไม่เป็นไรครับพี่มอลลี่เริ่มใหม่ ได้พี่ปุณา คุณเคยคิดดูป่ะคนเยอะๆได้ครับพี่เอเขาจะมาติดตามคุณเพราะอะไรโดยการที่คุณเขี่ยมือถือไปเฉยๆนี่นะ no จักรวาลบอก no ตอนเราลงคลิปต้องลงแบบไหนคะตอนเราลงคลิปเราต้องลงแบบไหนคะ หมายถึงลงคลิปลงแบบไหน ลงคลิปแนวทางไหนเราเอาแนวทางที่เราชอบสวัสดีครับพี่แอนนะครับเอาแนวทางที่เราชอบนะครับเด้อพี่ดาวันนะครับใช่ค่ะคุณน้องตาใช่ซื้อแว่นร้านไหนคะเอามีแบบ limited edition นะฮะสวัสดีครับพี่นกนะฮะเข้ามาเรียนอยู่กับครูแต่รู้สึกว่ากำลังใช่ครับจัดไป คนที่เขาจะมากดติดตามคนคุณฟังดีๆเขาต้องได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง รู้แม่ปุ้ยบอกว่าไม่เห็นหน้าแม่ปุ้ยนอนไม่หลับอ๋อ ขอบคุณครับเมียแหละครับเมียนะฮะออกกำลังกายค่ะได้เหมือนกันก็ทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับออกกำลังกายได้ครับเด้อ ขอบคุณค่ะยินดีครับพี่ดาว คุณต้องทำตัวเองให้สมกับบทบาทกับผู้ที่เขาจะมาติดตามคุณ ไม่เช่นนั้นเขาไม่มากดติดตามคุณหรอกสวัสดีครับพี่ฮันนี่ นะฮะนี่คือข้อ2โอ้ยขี้แพงนะครับขี้แพงอ่ะพิมพ์มาใคร get พิมพ์ get นะฮะใคร get พิมพ์ get ขออนุญาตนั่ง ใคร get พิมพ์ get มา นาทีทองคำ1 นาทีนะไลฟ์มีคนดู5 ถึง 9 คนจัดไปครับมันต้องไลฟ์ทุกวันตอนแรกผมก็เป็นแบบนั้นนะครับ พิมพ์มาฮะรอบสุดท้าย ดาวขี่แพงใช่พี่ดาวนะฮะขอตัวได้ครับพี่เอครับ รอบสุดท้ายขี่แพง เอ้ยนาทีทองคำรอบสุดท้ายนะใครคนใหม่ที่กำลังดูอยู่คอมเมนต์เข้ามาอยากได้เพื่อนเยอะๆมาเบิ่งซื่อๆคนมากดรับเอาเด้ วันนี้ลง5 ทุ่ม ใช่ครับพี่ปูนา ขอบคุณครับผม จัดไปครับ เหลือ10 วิ รับพนักงานเต็มๆจัดมาเหลือ10 วิ ข้อมูลมันลึกมากบางคนเรียนไม่เข้าใจเพราะว่าผมรู้อยู่วันนี้ จะมีไม่เยอะ เพราะว่าข้อมูลมันลึกจริงๆบางคนคนใหม่ไม่เข้าใจก็ให้มาดูไม่เป็นไร นะครับไม่ได้ซีเรียสนะฮะแต่ว่าผมอยากให้ นะฮะอยากจะถ่ายทอดจากอาจารย์บัณฑิตมาถึงทุกคนนะฮะ พลังจัดไปครับ เอาวีดีนะฮะสวัสดีพี่เมียวฮะ บางคนเข้าถึงอาจารย์บัณฑิตไม่ถึงอะไรเงี้ยผมก็เลยนำข้อมูล จากอาจารย์ มาให้ทุกๆคนนี่แหละ เป็นแบบสไตล์คุยดีเด้อบางท่านก็มีหัวมีอย่างเนี้ยสไตล์ผมนี่แหละ นะฮะแต่ผมบอกเลยว่าผมดูอาจารย์บัณฑิตทุกวันนะฮะเสพข้อมูลทุกอย่างนะฮะ เสพทุกอย่างที่เป็นอาจารย์บัณฑิตนะฮะเพราะว่าคนแบบอาจารย์บัณฑิต แบบนี้นะลูกจัดไปครับเนี่ยนะฮะ เพราะแบบอาจารย์บัณฑิตสวัสดีครับพี่นิ่ม มีน้อยมากในประเทศไทย ในโลก ที่เป็นคนไทยนะ และผมก็เชื่อว่าทุกคนกำลังตามหาคนคนนั้นเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นฮะคุณอยู่ถูกที่แล้ว ใช่พลังงานไม่ถึงเยี่ยมนะครับพี่เควิน อ่ะเบิดเวลาพิมพ์พร้อมมาเราจะได้เริ่มข้อ3นะฮะพิมพ์พร้อมมา คุณนี่ดีไงครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีค่ะพี่อ้อม พิมพ์ หมดแล้วค่ะข้อ3พิมพ์พร้อมมา มากับเมียจ้าโอเคครับพิมพ์พร้อมมา เดี๋ยวจบนี้จะให้ดูอะไรต่างๆพี่แดงก็ชอบดูอาจารย์ขอบคุณครับพี่แดง พร้อมเยี่ยมเลยฮะทุกคน อ่ะ ขึ้นสไลด์ข้อ3นะฮะ นอกจากสั่งแล้วให้พอเราสั่งปุ๊บจักรวาลให้เลยข้อที่3คืออะไรรู้ปะมาทันข้อ3ก็จะสรุปอีกอยู่นะครับ ข้อ3จักรวาลบอก อนุญาตเราเนี่ยต้องอนุญาต เขียนแบบกัน เราต้องอนุญาต ถ้าไม่อนุญาตมันไม่เกิดขึ้นบางคนปฏิเสธฮะสวัสดีพี่จุ๋มค่ะสวัสดีครับพี่ชบาเพิ่งมาอ๋อนะฮะสวัสดีทุกคนนะฮะใครอ่านคอมเมนต์ไม่ทันพี่มาใหม่เด้อ ตัวเราต้องเป็นคนอนุญาตฮะ อย่าปฏิเสธ โอเค <laughs> ได้ครับพี่ต้นครับ คุณได้รับพลังงานอะไรมาคุณอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนหล่อ จักรวาลส่งหลักฐานมา ส่งคนของคุณมาให้ สวัสดีครับพี่เก เขามาชมคุณอุ้ยครูอินดี้หล่อน้องต้าหล่อครูเควินครู แม่ปุ้ยสวยดูดีอนุญาตให้เราเก่งใช่สวัสดีครับคนใหม่ คำชมเหล่านี้โอเคจักรวาลมองจักรวาลบอก ใช่เรื่องเงินด้วย รับไปเลย ทำท่านี้เหมือนอาจารย์บัณฑิตเนาะ <laughs> ว่า ทุกคนว่าคือไหม สวัสดีครับพี่เยาอ่ะ รับไปเลย เหมือนอาจารย์บัณฑิตปะ <laughs> คือเนาะเห็ดคืออีหลีนะสวัสดีครับพี่ตั๊กนะฮะ แห่งมือแห่งนับคืออาจารย์บัณฑิตนะฮะต่อไปสีไปสิงอาจารย์เนาะ <laughs> จะมีใครเหมือนอาจารย์บัณฑิตเหมือนคุยเอ็ดดี้ไหมเนี่ยมันมีแล้วมั้งเนี่ย คักเติบค่ะ <laughs> ใครคืออีหลี ว้ายเสียเบิดมือเบิดเว้นนะฮะเลข11เลยค่ะตอนนี้ตั้งทีอ่ะก็คืออยู่หันละ คือค่ะครับ รับไปเลย enjoy คุณต้อง enjoy มากๆสวัสดีครับพี่แอน คุณต้อง enjoy คุณต้องสนุกรับมาเลย คุณอยากเป็นใครคุณรับมาเลยอนุญาตให้มันเกิดขึ้น อนุญาตให้ตัวเองรวย เด็ก11อีหลี อีหยังแม่เด็ก11ขึ้นหยัง <laughs> บ่เข้าใจเลข11พึ่งเห็นโบแดงผู้เอา เลข11ขึ้นหยังครับบ่เข้าใจนะฮะ ผมคือคุยเดียวจัดไปครับผม สิ่งดีๆเกิดกับขึ้นไว้วันหน้ามาใหม่โอเคครับพี่ดาวันแห่งนับมือคือเมียนครับ สวัสดีครับพี่หยวน อะไรนะ สิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นต่างๆไปจอบเบิ่งกันครับโอเค คุณอนุญาตให้มันเกิดขึ้นได้11คือการจ่าอ๋อคือ จ่าโอเคครับแม่จ่าขอบคุณครับ ว่าไปสไตล์คุยดีพี่ปุณณวัฒน์โดนใจ <laughs> ขอบคุณครับผม คือเงี้ย อะไรอะเข้าใจให้แล้วขอบคุณครับพี่หยวนนะฮะ ถ้าเราไม่อนุญาตเดี๋ยวคุณต้องดูสไลด์เนี้ยมีสไลด์3ไหมเนี่ย อ่ะนี่ คีย์แพงมาก ฟังไปก่อนดูไปก่อนแคปไปก่อน มันตัวเล็กเห็นไหมเนี่ย อันนี้มันเป็นแผนที่รวมๆนะทุกคนของอับราฮัมฮิกส์ นะฮะพี่ศรีเป็นครูลุงครูศิษาจัดไปครับขออนุญาตพักผ่อนคนได้ครับพี่เชษครับฉันเห็นเขาเป็นฉันใช่ครับ อนุญาตให้อาจารย์บัณฑิตมาสิงครูอิดดี้ จักรวาลบอกจัดไปได้เลยไม่ปฏิเสธ ขั้นกลางขึ้นลงกันแมนครับผมอนุญาตสิ่งดีๆเกิดขึ้นใช่เพียง ครูอิดดี้รับไม่ปฏิเสธ จักรวาลบอก ครูอิดดี้เอาไปเลย ซับออเดอร์สบู่ 1,000 ก้อน รับไม่ปฏิเสธ เราเป็นคนอนุญาต แม่ปุ้ยบอกจัดไปคนดูไลฟ์สดเป็นร้อยแม่ปุ้ยบอก โอเค รับไม่ปฏิเสธ พรุ่งนี้ทำงานโอเคครับพี่จุ๋มครับ แม่ปุ้ยฟังไปยิ้มไปครับ ครูเควินบอกไลฟ์สดต่อไปคนดูเป็นร้อย200คนน้องตา ฉันอนุญาต คุณได้สิทธินั้นทันที แต่เมื่อไหร่คุณไม่ยอมรับ คุณไม่อนุญาต มันจะค้านกันมันไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นกับครูอิดดี้พูดตามเท่าไหร่ยอดวิวเท่าไหร่รับหมดอนุญาต นะฮะผมบอกเลยผมไปดึงข้อมูลจากอาจารย์บัณฑิตมาในคลิปพูดตรงๆในไลฟ์นี้นะสวัสดีครับพี่นัน อาจจะพูดไม่ได้เท่าอาจารย์บัณฑิตมันก็แน่นอนอยู่แล้วสวัสดีครับพี่ตุ้มนะฮะ คุณไปดูได้ในคลิปในช่องสีแดงเด้อในช่อง YouTube นะฮะ ถ้าคุณอยากดูผมบอกเลยผมเปิดดู ใช่ ให้มาตั้งนานว่าอาจารย์ใช่สวัสดีครับคนใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากรวยถ้าคุณอยากสุขภาพดีถ้าอยากมีผู้ติดตามใน TikTok เยอะอยากมีวิวเป็นแสนแสนเยอะๆการที่เขาชมคุณอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณอยากได้คุณอนุญาตไปเลยไม่ต้องห่วงไม่ใช่ ไม่ต้องมองเห็นรอบๆตัวแล้วว่าอยากเป็นแค่นี้ คุณอนุญาตตามจินตนาการไปได้เลย นะครับแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นมันเพียงแค่รอเวลาที่มันเกิดขึ้น